รีวิวโรงแรม Vessel ที่ซัปโปโรที่ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมาก สมแล้วที่ได้รางวัลความพึงพอใจของลูกค้าอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
ในหน้าหนาวเข้ามาเช็คอินก็มีซุปอุ่นๆ ให้กดกินฟรีเลย นอกจากซุปยังมี welcome drink ที่มีให้บริการตามเวลาที่กำหนด เข้าโรงแรมมาเหนื่อยๆก็สามารถมากดน้ำชากาแฟกินฟรีได้เลย
และที่ชอบคือ self-service ตรงนี้ทุกคน
คือเดี๋ยวนี้เป็น amenity ต่างๆ ที่สามารถมาหยิบเลือกช้อปปิ้งกันเองได้เลยว่าจะเอาแชมพูโลชั่น แปรงสีฟันหวีหรือ cotton bud หยิบหลังเช็คอินแล้วขึ้นห้องได้เลย
ก็
ที่นี่ห้องไซส์ไม่ใหญ่มาก น่าจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตารางเมตร เป็นสไตล์ business hotel แบบ modern
กระเป๋ามาทั้งหมดสี่ใบ มีที่คงที่แขวนอะไร ครบคือดีอยู่นะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนี่
น้ำก็เล็กตามสไตล์มาตรฐานโรงแรมญี่ปุ่นทั่วไป แต่ชอบที่เขาให้ผ้าเช็ดตัวแบบ disposable มาด้วยคนไม่อยากใช้ผ้าเช็ดตัวที่เขาให้มา
เผื่อบาง แล้วแชมพูเป็นขวดก็ยังมีไม่ใช่แค่แบบซองที่เราหยิบ
มาถึงไฮไลท์เลยคืออาหารเช้าบุฟเฟ่ที่ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมาก เพราะเราสามารถทำข้าวด้งหน้าปลาดิบเองไม่อั้นแบบ
ตัก
all you can eat คิดดูสิทุกคนคือยังกลับไปตลาดปลาตอนเช้านี่มาถึงก็ตักข้าวเองเลยปลาดิบเขาก็มีให้เลือกจุกๆอยู่นะ มีทั้งอากามิ ทูน่า และก็ทูน่าแบบสับปูฮอกไกโด หอยเชลล์โฮตาเตะ favorite อย่างกุ้งหวานไอไมบีก็มีและเหตุผลที่จองโรงแรมนี้เลยก็คือ ไข่ปลาแซลมอนที่กินได้ unlimited แบบนี้เลยล่ะทุกคน พูดได้คำเดียวเลยว่าคุ้มเกินไปมาก ถ้าเทียบกับค่าห้องคืนละ สี่พัน บาท อะ ใครได้ไปซัปโปโรตามโลด Vessel Hotel Susukino